ฟันยื่น คางยื่นหน้าเบี้ยว อยากจัดฟันอย่างเดียว แต่คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดขากรรไกรร่วมด้วย ทำไมต้องผ่าตัดด้วยล่ะ ไม่ผ่าได้ไหม การที่เราจัดฟันก็เพื่อปรับตำแหน่งการสบฟันให้ดียิ่งขึ้น และปรับรูปหน้าให้มีความสวยงาม เราจะตัดสินใจว่าต้องมีการผ่าตัดขากรรไกรร่วมด้วยไหม ขึ้นอยู่กับสาเหตุค่ะ ถ้าสาเหตุมาจากฟันอย่างเดียว อาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ แต่ถ้ามีความผิดปกติของบริเวณกะโหลกใบหน้าขากรรไกร แบบนี้การผ่าตัดก็จะให้ผลที่ดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีความผิดปกติของใบหน้าเพียงเล็กน้อย เช่น คางยื่นนิดเดียว หน้าเบี้ยวนิดหน่อย แบบนี้เราก็อาจจะจัดฟันอย่างเดียวได้นะคะ แต่ว่าตำแหน่งของฟันจะต้องรับไปกับรูปของกะโหลกนะคะ เช่น ถ้าเราคางยื่นนิดนึง แล้วเราจัดฟันอย่างเดียว ฟันที่จัดเสร็จแล้ว อาจจะต้องฟันบนยื่นนิดนึง ฟันล่างงุบนิดหน่อยนะคะ มันต้องรับกับรูปของกระโหลกขากรรไกรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความผิดปกติของกะโหลกขากรรไกรมาก เช่น คางยื่นมาก หน้าเบี้ยวมาก แล้วเราไปจัดฟันโดยไม่มีการผ่าตัดขากรรไกรร่วมด้วย แบบนี้ไม่ดีนะคะ เพราะอะไร ถ้าตำแหน่งกระดูกผิดปกติมาก แล้วเราฝืนจัดฟันอย่างเดียว โดยไม่ผ่าตัดขากรรไกร จะทำให้เกิดผลเสียมากกว่านะคะ เช่น กัดฟันไม่ได้เลย ปวดบริเวณข้อต่อขากรรไกร หรือบางครั้งฟันหลุดออกจากแนวกระดูกขากรรไกรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกร จึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกว่าค่ะ เพราะช่วยปรับทั้งการสบฟันและปรับโครงสร้างของใบหน้าให้มีความสวยงามอย่างเหมาะสมค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถเข้ารับการตรวจและปรึกษาได้กับทันตแพทย์เฉพาะทางด้านทันตกรรมจัดฟันตามคอนแทคข้างล่างนี้เลยค่ะ